อุ้ย เตะน้ำแตกตัวใหม่นะครับ โอ้โห คันหักเลยครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ออกมาเทสเหยื่อ แต่น้ำแตกตัวใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งได้รับมาเมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นจะมา test ก็มันมืดซะก่อนนะครับ วันนี้ก็มา test ตอนเช้าครับก่อนไปทำงาน โหทางชันว่ะ เดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ ก็ว่าจะมา test กับปลาช่อนเลาะคลองนี่ครับคลองนี้ก็เพิ่งเคยมาเนี่ยครับ ตอนเช้าๆครับ รีบ test ดู action เผื่อมีปลาช่อนกัดนะครับ แต่ดูลักษณะน่าจะตีเนียนกว่าเดิมครับเบามือกว่าเดิม โอ้ย คลองนี้เพิ่งเคยมาลงนะครับ เช็คหมายสักหน่อย test เหยื่อด้วย เตะน้ำแตกตัวใหม่นะครับ Z เอ้ย ตัวนี้เป็นสีดำเกล็ดนะครับ ก่อนไปทำงานครับเช้าๆเพิ่งได้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้มา test กัน ในตอนเช้าครับ ก่อนจะไปทำงาน อ้าวผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เมาขี้ตาครับ โอเคเลยครับผมว่า พัฒนาจากตัวเดิมไปเยอะครับ เหนียวขึ้น ตีดีขึ้น เบามือครับ เตะน้ำสร้างฟองอากาศดีเลยครับ ดูไหมครับ เป็นฟองตามตูดมาเลยครับ เบามือเลยครับกอเนียนๆเลยครับ ตัวนี้ เมื่อกี้มีปลาจิบเลาะๆฝั่งนี้นะครับ ดูสิครับว่าจะมีปลาช่อนไหมนะครับ เหมือนจะเป็นปลาช่อนนะครับ เราจะมีผักตบเล็กๆอยู่นะครับ อาจจะมีตัวซุ่มอยู่ครับ เผื่อเทสแล้วได้คลิปได้ปลาช่อนด้วยนะครับ รอชมครับ ยุงเยอะมดเยอะครับ มดป่าเข้ามาเมื่อกี้นี้ อืมอืม น้ำมีอาการครับ มีอาการครับ อุ้ย มีปลาครับ โอ้โห กัดไม่โดนครับ น่าจะกัดไม่โดนครับ อุ้ย กัดไม่โดนครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ อืม มีปลาซุ่มโจมตีอยู่ครับ มาแล้วมีอาการ อย่างนี้ต้องตื้อ อุ้ย เบรกก็ไม่ค่อยดีทั้งเดาทั้งสะดุด <laughs> ชุดเก่าครับ นานๆเอามาใช้ที แต่ชุดนี้หมานครับ สุดเลยครับชุดนี้ เอาออกมาใช้ทีไรได้เรื่องตลอดนะครับ ไอ้ ปลาเลยวะ ดุมากครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ มันเข้าคู่ผสมพันธุ์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือมันเป็นแม่ลูกอ่อนครับ โอ้โหคันหักครับ คันหัก คันหักเลยครับ โอ้โหชโด โหคันหักเลยครับ
โอ้เบาเบาลูกพี่เบาเบาเบา
โอ้โห คันหักเลยครับ โอ้โห ชโดแม่ลูกอ่อนแน่เลยครับเพิ่งคลอดลูก
หมามันจะสายห่วย
โอ้โห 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 เหยื่อขาดไปแล้วครับ โอ้โห ไซส์โคตรใหญ่เลยครับ โอ้โห เช้าเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เฮียคันผมหักเลย มันกัดใกล้ๆนะครับ โอ้โห ทำไงอ่ะ โอ้โหก่อนจะไปทำงานโดนของใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปเก็บภาพไว้ครับ โหนี่ครับ คันหักเลยครับ สุดยอด นี่ มาแล้วครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น แม่คอกนะครับดูจากสีมันนะครับ เนี่ยฮะ แต่ผมไม่เห็นคอกมันนะ ฝนมันเพิ่งตกได้สองวันครับผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่งออกลูกหรือหรือกำลังออกลูกเนี่ยแหละครับ สีสวยเลยครับ แล้วผมก็จะปล่อยมันไปนะครับตอนนี้ประมาณห้าโลกว่าครับ เบ็ดผมหักเรียบร้อยแล้ว กำลังจะไปทำงานครับก็เลยออกมาเทสเหยื่อที่เขาให้มาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวก็ให้ว่ายว่ายให้เขาว่ายออกไปเองนะครับ ให้เขาฮุบอากาศก่อนครับ ดูใกล้ๆได้ครับ
เนี่ยสีสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้เขา พักฮุบอากาศนะครับ แล้วก็ให้เขาว่ายออกไปจากจากมือเองนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยเขาไปนะครับ เขาไม่มีแรงขึ้นมาฮุบอากาศครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่มากนะครับ ทำให้จมน้ำตายนะครับ ปลานี่สามารถจมน้ำตายได้นะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ ต้องพักให้เขามีแรงครับ เพราะสู้เบ็ดกับเราเขาก็เหนื่อยแล้วครับ ไหนจะมาถ่ายคลิปถ่ายรูปอีกนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมเอาไปชั่งมาด้วย ได้ห้าโลครับ ห้าโลสาม ห้าโลหน่อยๆนะครับ
ฮุบอากาศแล้วนะครับ
ก็ต้องพักนานหน่อยนะครับ ตัวนี้ อาจจะต้องยอมไปทำงานสายนะครับ เพราะตอนนี้น่าจะ เจ็ดโมงสี่สิบได้แล้วครับ น้ำยังไม่ได้อาบเลย
ให้เขาว่ายออกไปเองนะครับ
อืม สวยๆครับตัวนี้ สีสวย สมบูรณ์ครับ ต้องพักนานหน่อยครับ เพื่อให้เขามีแรงว่ายออกไปนะครับ ใจเย็นนะครับ ต้องรอดครับ ตัวนี้ต้องรอดเท่านั้นครับ
มาสู้กันใกล้ๆนะครับ มากัดใกล้ๆนะครับ เบ็ดผมหักเลย
เติมออกซิเจนครับ เติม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 ครับ เติมออกซิเจนครับ ต้องรอดครับ เอาขึ้นหายใจได้นะครับ หุบอากาศครับ เติมออกซิเจนเข้าทางเหงือกนะครับ หายใจได้เขาจะมีแรงครับ ว่ายไปจากมือเราเองครับ ใจเย็นครับ
ไหวไหม ไม่ไหวโดนลวกจิ้มนะ
นิ่งเลยลูกพี่ เร็วๆฟื้นเร็วๆฟื้นเร็วๆมันจะสาย สายแน่ครับวันนี้ <laughs> ไปทำงานสายแน่ มาลุ้นกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับ แต่ต้องรอดรอดแน่นอนครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับ ใจเย็นครับ ผมเนี่ยใจไม่เย็นแล้วครับ สายแน่
ให้เขาพักก่อนนะครับ มาสู้กันใกล้ๆครับเมื่อยเหนื่อยเลยครับ สายแล้วด้วยครับจะไปทำงานทันไหมเนี่ย
ฟื้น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 เร็ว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  ไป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 
ไปแล้วครับไปแล้วครับ มีแรงแล้ว ไปเลยสุดยอด โอ้ ผมไม่อยากเอาไปทำกินนะครับ มันเหมือนกับปลาคอกนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นคอกมัน มันอาจจะเพิ่งออกหรือกำลังจะออกแล้วครับ มันเลยดุสักหน่อย เหยื่อที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ใช้สีดำนะครับ แต่น้ำแตกตัวใหม่นะครับ จากค่าย Z เอ้ยไทยแลนด์ สุดยอดครับ สายแล้วไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย